ใหม่เด้
ยังบ่สิ้นเนาะ
ว่าไปกี่ไว้ต่อ
มาถือมะม่วงเขาจะขายบ่อ่ะอืดเนี่ยไปจัก
อ้า
ปัดปัด
ปัดปัดปัดรถคนเลยยังข้ามปากนี่ก็ชี้ปาก
น้องคือสิชอบแล้วอ่ะ
ให้ลูกจากบุญตาเนาะ
อยากบ่ลูก
จักความได้น้องเต่า
กินบ่ลูก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคนเบอร์สมองสุบอนกายินดีต้อนรับเข้าสู่ซองสาวบุญหลายคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามทางน้องเต่าเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องก็ตั้งแต่น้องเต่าเพิ่นได้ตู้เย็นเนาะก็ยังบ่เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อเนาะก็ไปเบิ่งนํกันเนาะพี่น้องคือเห็นน้องเต่าเพิ่นบอกว่าตั้งตู้เย็นเพิ่นแข็งเกินเนาะพี่น้อง เป็นจังใดก็สิไปเบิ่งนํกันเนาะพี่น้องว่าเพิ่นใช้แบบใดเนาะเพราะว่า ทางน้องเต่าเพิ่นก็บ่เคยใช้เนาะเพิ่น ไปแช่แล้วมันแข็งเกินบ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้เบอร์หยังเนาะพี่น้อง ก็ถ้าว่าพี่พ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเนาะถ้าว่าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยนะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ปาดกล้วยเพิ่นเนาะพี่น้องหวีใหญ่หวียาวขนาดเนาะ งามขนาดเนาะป่ากล้วยของเพิ่นก็ติดๆกับบ้านน้องมะนาว หรือน้องเต้าเนาะก็แล้วแต่สิเอิ้นเนาะชื่อหยังก็ แล้วพี่น้องเนาะทางแม่น้องมะนาวเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเข้าห้องน้ำเนาะ ล็อกประตูบ่ค่อยเป็นเพิ่นว่า
เป็นได้น่ะ มันแน่นบ่
โอ้
ยังใหม่เด้
ยังบ่สิ้นเนาะ
ว่าไปกี่ไว้ต่อ
มาถือมะม่วงเขาจะขายบ่อ่ะ
เดี๋ยวมันแหน่นแฮงบ่
มันสิฝืดๆเนี่ยไปจัก
ว่าว่าแต่บ่เต้าล็อกติ
ก็สิว่ามีคนแกล้งเพิ่นแน่เนาะ
มีคิดว่าน้องมะนาวแกล้งบ่
แม่เนาะ
เนาะมันก็ฝืดแน่
อันว่า
อ้าวถึงคนแล้ว
มีบ่มือมีอยู่แจ่มได้แม่นอยู่
มีคือเก่า
ไปไปสาขึ้นลมน้ำเพิ่นก่อนไม่พอกันหลายมื้อ
ของลูกชายทั้งนอกบ่แฮง
เนาะอย่าไปเฮ็ดได้เหรอจริง
อย่าแกล้งแม่เด้อไผกะ
ไปเย็นเนาะ
ตกใจว่าเต้า
บ่มันแน่นแน่ละว่าเต้าเต้าละว่าติ
ตกใจ
อันน้องเซนางลง
โอ้อยากไปจุก
อยากอยู่บ่
อยากว่า
แล้ว
อ้าวพลาดไปแล้วเจ้า
เอาสาวปิ้งไก่มาแทน
จะท้องในปิ้งไก่
เอามักแตงเมื่อกลับมาบัดนี้เป็นปิ้งไก่บัดนี้
มาใส่ตู้เย็นใหม่เพิ่นนี่
แต่ว่าแดงงามไปจากรุ่นนี่เนาะ
อ่าสบายดีเนาะมันน้องเต้า
สบายดีแล้วบ่กิน
ยัง
โอ้ยังบ่
ยังเลยค่ะอย่าลืม
โดย โอ้น้องเราเฮ้ย
ออกบ่เดียวเว้ย
ตามานำเนาะ
ออกบ่เดียวก็คือกันได้ลูกแล้วเนาะ
เพิ่นเฮ็ดเป็นเด้
อาบน้ำฮ้อน
อาบไปจ้ะนะ
เหือมันเหือเนาะเหือ
เหลือมุงมุง
อาบจะบ่น้ำเจ้ากับมื้อนี้
อาบตอนเที่ยงยังเช้าอยู่
เออเลยก็คือกัน
สะอาดเลยเนาะ
เจ็ดแปดโมง
ตอนเที่ยงว่าซะ
เพิ่นอาบแต่ตอนเที่ยงเพิ่นยังสิอาบอีกอยู่
เพิ่นอาบมื้อหนึงสองเทื่อสามเทื่อพุ่นไหน
โอ้ได้ของน้ำมาให้สบาย
ลองนะบ่ของน้ำ
โมอีหงาผู้ด้วยบ่ได้อายไผ
อ๋อเองเองอาบพุ่นได้พุ่นเนาะ
เอ้าคืออาบของน้ำเออ
แค่หิวมาก
เอาได้หิวบ่จ้ะ
โอ้ มันมีชาย
ยางบ่ถึงบ่
บ่มี
อ
เอ
สายไปืถึง
ม
อ
สายยางบ่มีก็เลยต้องหิ
เออต้องหิวมาบ่อนมีเวลาเฮาล้างแล้ว
ตั้งงานให้เราสบายทั่วทั่วเดียว
อืม
แม่นความ
อยากให้ได้เคยเห็นแก
อาบอาบอยู่ห้องน้ำให้
เรา
เอาอยู่ในห้องแล้ว
สบายแล้วมันเปื่อยโดด
อืม
อืม
เห็นกะยาเพิ่นเอาไปบ่ได้ซั่นนะเนาะ
ดอดไฟกับท่านได้มีวาสนาของน้ำ
บอก ขอฉันนี่มืดครึ้มอยู่
อืม
โอ้ยธรรมดาแล้วบ่มีดอกไฟมันก็มืด
อ่ะ
ทางทางแม่เขาว่าว่าว่าแต่ลูกแกล้งเนาะแต่ประตูมันยังฝืด
แน่ๆเนาะ
ว่าใครกูแน่เลย
ยังไม่ โอ้
สงเพิ่นสงสัยว่าเจ้าแกล้งเพิ่นเนาะ
แล้วแล้วเจ้าว่าได้สั่ง
ทำไมได้มันได้รกว่ะ
เออ
ว่าไม่เนี่ยมันเทิงอยู่ว่ะ
เออ
เออ
กลัวกันสนั่นหวั่นไหวแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น บ่ข่อยก็ว่าใครแล้วแน่บ่ว่าตือว่าสิเนาะเอาใครยังน่ะ เราก็เพ้อเวอร์ออกมา
<laughs> ห้องน้ำเราค่ะ
อืมมันมันอยากฝืดนะอันบานนี่
มือมาหาว่าได้ไปบุญ
ใช่นะ
มีบุญบ่ซะ
บุญใกล้เพื่อนดีไว้
มีบ่
อืม
นี่ในห้องก็ต้องมีแต่ว่า
สาวทองคือบ่จักหยังสาวทองบ่จะผ่านมาน่ะ
จะ จะได้
มีใช่หม้ออยู่เนาะ
บ่รู้
โอ้ยบ่จักหยังเนาะมาบ่ได้เห็นคนบ่
บ่มีเด้
แม่น
อืม
อืมสงสัยบ่มีบุญ
เออ
เดือดตัวนะโอ้ย
ไฟสิตัวเนาะ
เจ๊จะไปนะ
มันยังเงิน
เจ้าเจ้าฮู้บ่
ให้เว้าอ่ะ
ให้บอกนะ
ไปบอกว่า
อืม
อืม
เพิ่นพาไปต้องไปเชี่ยวชาวเลย
เรียนฉันบ่
ถามเพิ่นบ่
อืม
เวลาใกล้เพื่อนจะไปคุณว่ะ
เออเพิ่นบอกเจ้านะ
บืนมาหาไปได้อย่าไปบุญ
อืมเบิ่งก่อนได้ยันเฮ็ดกินเฮ็ดกินเฮ็ดกินในงานในหยังก็มารับเจ้าบ่ได้เด้อเป็นพี่น้องเด้
แม่นได้เพิ่น เพิ่นไปเฮ็ดกินได้พี่น้องกัน
เพิ่นพี่น้อง
เออคนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
ข่อยก็ยันข่อยยังคาลูก
จังว่าได้ชาวลายชาวนี่
อืมอืมข่อยสิว่างอยู่
แต่ก็ เออคันมันว่างก็สิมาหับเอาอยู่
กันว่างก็ อืม
พอดีบุญเนาะบุญต้องกันเนาะ
เออ
อืม
คันมันสิมียันว่าบ่มี
ไปกินลาบกินก้อยแล้วเนาะยามเที่ยงเด้ เพิ่นแพอยู่ที่ฮอดอยู่ที่เนาะแถวนี้เนาะ
เป็นจังได๋ตู้เย็นใหม่น่ะ คือได้ยินคือได้ยินว่าแข็งเกินบ่
นะนะ
เอาลูกไปเลย
เออออกมาได้เช้านี่เอาชีนออกมาได้
อ่า เจ้าใช้ใช้เบอร์หยังอะน่ะ
ลักษณะ
ไม่เกี่ยว
เจ้าใช้เบอร์หยังนะตู้เย็นน่ะ
เบอร์อ่ะไม่ใช่ของเบอร์อย่างมัน
ตอนนี้เพิ่นปรับลงแล้วบ่หรือว่าจั่งใด
เบิ่งว่า
คือว่าทางสาวกึมว่าสิมาเบิ่งให้เพิ่นมาแล้วบ่
ยังอยู่
เอ
ปก
อ
อืม
ปกติแล้วนี่ เขาให้ตอกมาแม่นที่ของข่อยเบอร์ศูนย์ก็ยังเย็นได้
โอ้สงสัยตู้เย็นใหม่เนาะของใหม่
อืม
บ่เขาสิย่างเข้าไปเบิ่งเด้อ
มันก็ดีแบบนี้แหละ
อืมอืม
อือย่างเข้าไปเบิ่งให้
เพราะว่าขนาดห้องน้ำใหม่บ่ได้มีเลขหยังก็ยังว่าทางแม่เจ้าเขาก็ยังเปิดประตูบ่ได้เนาะ
ไม่ไม่
มันห่อนในนอกมันห่อนเลย
อืม
อะหยัง
นอกแค่นอกมันห่อน
ตู้เย็นฮะเออมันร้อนอยู่แล้วเรื่องปกติอืมเป็น
โอ้ของของไผก็ฮ้อน
ไฟฟ้าเด้
ปกติ
ของข่อยก็ฮ้อนคือกัน
เนาะมันก็ฮ้อนแน่แล้วอ่ะ
อืม
อย่าไปอิงเด้ไฟจับเด้
ไฟช็อตมันสิจับคันซั่นน่ะ มันบ่เป็นหยังดอก
นี่เด้มักหมูกับผ้าปิดเฟืองใส่จานเข้าตู้เย็นเด้อจังเย็นจังแซ่บ
อืม
เขาไปเลยเมื่อยัก
ป๊าด บ่บ่บ่
สีเขาไปเลย
คือเบิ่งหมากคือสีแดงคักอยู่นี่
อืม
แม่น
เป้สังกีได้ลูก
ก็มีแดงแน่มีขาวแน่เห็นแน่เห็นว่าเฮาก็ส่องบ่เห็น
มีหยังน่ะ
เพิ่นว่าจักว่าขาวออกมาขาวเปลือ
มันขาวว่า
ใช่บ่
จักเพิ่นว่า
ใช่บ่วะ
โอ้ก็พิสูจน์แล้วเนาะมื้อนี้เบิ่งเด้อจ้ะ
อ่ะพิสูจน์เอากระโตกมาค่ะ เอาใส่จานให้เพิ่นเขาลองตู้เย็นใหม่
อืม
โอ้ตู้เย็นแล้ว
ป๊า
พาชูกินได้นี่
ของกินเต็มเพียบเลย
โอ้เอา
ขายซิเบิ่งบ่อืม
อืม
เอาเอาอยากพาก็พา
หมากจากพันได้คือใหญ่
อุ้ยมักงาม
ว่ายันมันขาวคือมื้อนั้นเนาะ
แท้เนาะ
อืม
คาดว่ามันขาวแหละสิให้เพิ่นถือไปให้แม่ค้าเบิ่งแล้วเนาะ
เบิ่งเนาะ
อืม
พากินน้ำกันดีแล้ว
เออเล็กจะให้ตู้เย็นพร้อม
เออกินแน่เอ้ยกินแน่อ่ะ
เริ่มกันสิค่ะอ้าวเจ้าพาแล้วแล้ว
อ่าเจ้าเป็นผู้พา
เอาพาด้วยจ้ะนะ
เอ้ค่อยพาบ่เป็น
พาด้วยจ้ะนะ
เอา เจ้าคนพา
เออ
เจ้าแล้วเอา
อืม
โชว์ฝีสีมือเราแล้ว
โชว์สีมือเป็นยังไงเมื่อวานเจ้าผากผางเป็น
เพิ่นว่าจะเบิ่งเนาะ
แม่น
โอ้พา
ปิ้วปิ้
อันนี้ง่ายๆ
ข้าวอีก
วปิ้วอ่า
ง่ายๆหาดี
อ่า
เอา
เอ้ยบ่
โอ้ยแดงคักอะไรผู
เด้งได้มันนี่
มีดแบบนี้มันนั่นเนาะมันบ่คมคักมัน
มันบ่คม
อืม
อืมอยากเตะ
มีดใหญ่เด้
คนพี่น้องเอ้ย
เบาเหมือนกัน
ได้อยู่ดอก
มีดบ่เข้าบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
สักกลางแล้วบ่เฮ้ย
อืมแทงกลางอวดเอียดหันเดอืมคันไหน
เออ
อวดเอียดว่านะ
เวลาพาเขาต้อง
ถ้ามือเพิ่น
แทงกลาง
คักอันนี้เนาะ
อืม
อืม
อืมใส่ตู้เย็นกินเย็นๆเนาะ
หมักหมูหมักใหญ่เกินนี่มัน
หน่วยละสี่พัน
แบบ
มันแตกได้
กีบแหละ
อันนี้ฮะ
นะนี่นะ
แม่น
โอ
โอ้เจ้าใดนี่
้ใหญ่คักเลยเนาะ
กะของมาคุณหน้าเนาะ
เออใหญ่เนาะ
อืมใหญ่
ใหญ่คักอันนี้ ตะกี้สร้างหาสี่สิบบ่ได้
ไม่กระตุกขึ้นไหนเนี่ย
ตกมีตีนบ่คือย่างเป็น
ตะกี้ <laughs> คอยได้นะคอยได้
ๆมีบัตรมือได้
ยินโลด
โอเคโอ
โอ
แดง
้ยคัก้แท้อันนี้
งามปัญญังบัดนี้เนาะ
เห็นค่ะเลย
เนาะ แดงคักขนาดเลย
เข้าตู้เย็นไว้จังเย็นบัดนี้
เออ
ทำรักบอก
บ่หนัก
โบนักถูก
ใส่เต็มก็ได้
มันลายเครื่องเพิ่นลายเติบได้
หลายบ่
แม่นเต็ม
อืม
ป๊าดมัน
ตู้นั่นนะ
พักหยา
ยังคือหลายแท้
แม่น
เครื่องไม่ใช่อะนะ
พักหยา
พักเก่าลงชั้นล่าง
นี่
แมน
ไม่ใช่จะหญิงก็ได้เป็นยัง
เอายันว่าเจ้าอยากกินเย็น
เอากินเย็นๆแซ่บๆหวานๆเย็นๆ
กินมื้อหวานบ่
โอ้
เฮาบ่ได้พ้อกันในช่วงมื้อแล้วเฮานี่เนาะแม่นบ่
จังไดบัด
ไปอยู่กับอะไร
เอา
เจ๋ง
แดงกับหวานปานใดบ่
อืม
หวานบ่ปานใด
ดีแล้วหวานใด
เพราะว่าเราปิดใหม่ด้วยนะ
หวานใดก็เจ็บคอ
เพิ่นปิดใหม่แน่
บิดไหม ไม่แบบว่าก็
ฉัน
เรื่อง
คน
ฝากให้
ปะคนย่างผ่านทาง
อย่างผ่านทางไปแน่ทางไหนก็
เพื่อนเจ้าทางทางเนาะ
อืม
อืม
ทางหันค้ายังเบิดมื้อ
ฝากหมอหน่อยใช่ไหมเอา
ด้านในร้านเนาะน้องว่า
อืมอืม
ป๊าดเพิ่นก็ปะ
เพิ่นมีน้ำใจเพิ่น
ปัดเพิ่นปัดอุ่น
เย็นนะเพิ่นสีปรับรถเพิ่นน่ะยังคาปากเพิ่นก็สีปรับรถ
เอ้ยน้องคือสิชอบแล้วว่า
เห็น
เออ
ติ
เห็นลูกจากบุญตาเนาะ
เออ
อยากบ่ลูกกินบ่
เออ
จักความได้น้องเต่านี่
กินบ่ลูกอ้าวน้องบ่อยากนะ
ไม่อยากบ่
เพิ่นกินเรื่อยแล้วเพิ่นว่า
น้องบ่อยาก
บ่พาก็ยาพอแล้ว
อ่าพอ
มาแล้ว
มีนบ่เข้าพาเราบ่อยากงามเนาะ
อืม
ป๊าดโธ่หวานบ่
เอ้า
เนาะกินว่าบ่หวาน
เอิ้นพี่น้องกินน้ำแน่กว่า
อืม อืมพี่กินแต่หมูเด้อ
อืมพ่อแม่พี่น้องลูกบ้าน้าอาวอืม
เลยพี่น้อง
มันกิน
เออเมื่อวานไปดินหน้าบ่มีบ่อืมคือได้ไปพุ่นน่ะ
ไปไป
ย่างไปบ่
เดี๋ยวเจ้าบ่อยากไป
มาใต้ไปช่วง
อืม
อืม ไปดินไปเปิดหูเปิดตาแด้เนาะ
เป็นจั่งใดบักม่วงเพิ่นน่ะใหญ่เบิดแล้ว
พี่โคโคโค
อืมโคโพโพ
มือชาปฏิป่ะมือ
เดี๋ยวไม่สองมือสามมือม่วงต้นนั่นเหรอ
ปฏิ
เออแล้วเว้าไหน
เจ้า
สามเทื่อแต่งแก้ววันเนี่ย
เจ้าคือกินกระดอกกระเดี่ยแท้
ต้อง
โหเนาะ
ต้องสามเทื่อเนาะ
ไผกับไผกินอะไรตามเทื่อ
เอ๊ะเองไปท่านเธอเดียวแน่นะ
อืมเป็นท่านทีเดียว
อืมโตให้ได้กิน
บอก
อืม
สามเทื่อ
อืม
พูดว่ากินแล้วเนาะ
น้องพูดว่ากินเนาะครับ
เข้าใส่ก็พูดว่าดีแล้วสามเทื่อ
<laughs> เนาะ
ของแท้ดิ
สามเทื่อแต่งแก้ว
อืม
อืม
น้องม่วงไปสามมือเบิดเลยเหรอวะเนาะ
เดี๋ยวมันมันได้
อืมโย
เจ้ากิน
ไปตอนเช้าตื่นถึงเงินน่ะเต็มได้ว่าสิเบิดเบิด
เนี่ยก็ช่วยถึง
อืม
กินเก่งเงินเหรอ
มื้อหนึ่งตัวแรง
เจ้ากินกับไผอะน่ะ
ลูกเจ้าของเพิ่นแล้ว
ก็แซลมอน
ป๊
หลาย
เพิ่นกิ
า
คนเนาะ
นเมื่อวานเนี่ยนะ
อยากมาลองห้องน้ำใหม่บ่กินหลายแท้
แซ่บเนาะกินคุยแจ่วน้ำตาล
เอ้าแจ่วน้ำตาล
แบบว่าหวานๆเขียวๆอันเด้คุยืโอ้ย่อยได้กัดแตกคั่วพวกเนาะ
อ ม เทื่อหน้าเจ้าเฮ็ดให้ข้อยกินเด้อสาวทอง
มาสาวทอง
ข้อยกินในมื้อนี้ก็แซ่บคือกัน
เอ้าข้อยยังบ่เคยกินได้แจ่วน้ำตาลนี่
มื้อนี้ชงมากินนะเออเดี๋ยวไพ่เอาให้
ว่ามาแล้วก็สิอยาก
อืม
ไพ่ไปสบายนะกูชื่อมุนทานเลย
อืม
สุธา
มุนทาบ่
แม่น คือว่าสุธาเนาะ
ไปเฮ้ย
เออสุธาอันสุธาอันขายครีมนี่
สุธา
ถ้าว่ามุนทาก็ว่าเอ้าคือว่าแม่น
สุธาสุธา
ในน้องในละผ้าแล้ว
แม
เอ่ อ
น
คิดว่า
เพิ่นเข้าห้องน้ำถามก็เพิ่นเข้าห้องน้ำใหม่เพิ่นเป็นจั่งใด
อืม เป็นเจ้าใส่เป็ดอยู่บ่ห้องน้ำนะมะนาว
แบบ
เออ
เราก็เคยไปอยู่เวียงอยู่เนาะเราก็ใส่เป็นได้บ่
ได้ถูก ถูก อันเอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้แนะนำน้องมะนาวเพิ่นก็คือใช้มือเฮาหั้นแหละมาถูบ่แม่นเอาเกิบได้
แล้วก็
ถูยังอะน่ะ
เพิ่นเอาเกิบเพิ่นได้ถูก้นเพิ่นน่ะ
เฮ้ย
บ่มีเช็ดชู่บ่
แม่นบ่นะ เอ้าสร้างว่าแท้
อืม จักเพิ่นละ
ว่าว่าลิ้นเด้อว่าเออดี
หรือ
เอาเกิบฮะ
อืม
ข้อยก็ยังเว้า
เจ้าเจ้าใช้ห้องน้ำอันนี้บ่หรือว่าที่ผ่านมา
ลองดูก่อน
แต่แต่
ไปเข้าอยู่ไสคือกัน
ห้องน้ำอันนี้น่ะใช้แล้ว
อย่าเราจะเพิ่นบ่เจ็บ
ก็ยังเว้าอยู่
เออก็ใช้มือเฮานี่แหละล่ะมันคือมือเฮานี่แหละ
เออมือเฮาแล้วเราก็ต้องเอาสบู
ก็คือเฮาล้างก้นเล็กน้อยหั่นแหละ
่ อืมแล้วเราก็เอาสบู่แปะในข้างเฮาแล้วเราก็มา
ยังไปคุยหน่อยเฮา
เออเอาของเฮาเองเนาะ
ล้างเด้ล้างมือเฮาเด้อืมนั่นบ่เป็นหยังเฮาเฮาล้างมาเราก็ตัดใส่สบู่
อืม
เอ ซี เพิ่นบอกว่า
น้องเซลได้ใช่น้องเซลเจ้าเข้าห้องน้ำเจ้าเอาเกิบบ่
ต้องแนะนำเพิ่น เฮาปกติเอามือเฮาหั้นแหละ
อ้าวน้องเซลยังว่าเอามือแล้วว่ะ
แล้วเฮาก็เอาอันสบู่มาล้างมือเฮาเนาะทำความสะอาดมันก็บ่เป็นหยัง
โอ้ข่อยรู้แล้วบาดนี้ชาวทองเฮ็ดหยังเป็นตาอยากบาดนี้
ที่เจ้าไปเอาเกิบเจ้าเกิบเจ้าไปถึงน้ำถึงหยังมันก็ทางก้นมันก็เจ็บไปเนาะบ่เฮ็ดเด้อแบบนั้นน่ะ
บ่ต้องเป็นเช็ดชู่เนาะติดห้องน้ำไว้
อืมถ้ามีเช็ดชู่ก็เช็ดชู่ก็ดีเช็ดชู่จากเพิ่นในเฮือนมีอยู่
แต่ว่าที่ชู่ลายกะมันอุดตันเลย
เต็ม อืมเต็มไว้เขาเจ้าว่าซั่นแหละ
ตัน
เช็ดชู่ก็อ่ะ
มันตัน
แต่เรือนข้อยมีทิชชู่ตลอด
อืมเช็ดชู่มันอยากเต็มไว้
มันทำให้มันตัน
อืม
เอาน้องสิขี้เดียดบ่เว้าดอกอืม
อืมเอากินจ้ะเอาเอาบ่ขี้เกียจบ่
เอฟ ซี นี่สิขี้เกียจ
อย่างเด้ล่ะว่าติ
บอกเลย
บ่เป็นหยังเพิ่นก็อยากเพิ่นเพิ่นก็บอกได้เพิ่นก็บอกว่าให้ให้แนะนำมาแน่เออเฮาก็สอนวิธีเพราะน้องเพิ่นเฮ็ดบ่ถูกวิธีเด้เอาเกิบเนาะยันบัดถอดมาไปยันมาคาบไปหั้นแล้ว
บ่เราสอน สอนวิธีใส่ห้องน้ำให้น้อง
โดย แต่ทางแม่เราเราฮู้จักใช้อยู่ลาวหั่นเนาะมีแต่เพิ่นได้ใส่เกิบไปทางใดก็ว่าซั่น
เกิบสิเสีย
แต่ที่อันโง่ๆที่ว่าเจ้าเว้ามื้อนั้นก็มีแล้วบ่อะนะ
เพิ่น
อืมบ่มี
อันที่อันอิหยังที่คัดห้องน้ำอะนะ
น้ำยากูมีน้ำยาล้างห้องน้ำกูมี
อันเป็ดนะยา
เออ
บ่อันแปรงหั้นนะ
เป็ดอืม
แปลง
โอ
เออ
้
ยังบ่มีบ่
แต่ก่อนนะเพิ่นเอาอันนั้นได้เพิ่นว่าใส่เพิ่นไป
เออ
เออ
เพิ่นว่า
เออเพิ่นเพิ่น
เจ้าจะว่าให้ข่อยหัวร้ายมะนาว
เพิ่นไปฟังไทยนะ
เรื่องจริงตินะ
อืม
โอ้ยยุงเนาะนี่
เออ
เพราะว่าไปเห็นห้องน้ำไผก็มีเพิ่นเลยคิดว่า
ยุงหลาย
โอ้คิดว่าไว้
ไว้
อืมไว้
ไม้แกงก้นเพิ่น
เออเพิ่นก็เลยเฮ็ดซั่นทำการเลย
เออบ่บ่เฮ็ดเด้อบัดเด้อเอาใส่มือใส่หยังเฮาแหละ
อืมมือ
ง่าย
ล้าง
กัน
ได้นะกะ
ฮะ
ง่ายอยู่
มีหยังน่ะ
ง่ายอยู่
มันง่ายอยู่แล้วเพิ่นว่าซั่นน่ะ
เออง่ายอืม
อืม
บ่นะข้อยบ่ง่ายดอกข้อยมัน
เอ๊ะ เอื้อย
อืม
เอื้อยบ่เคยใช้จักเทื่อน่ะ
เนาะ บอกไป
คือเป็นน้ำแท้ซั่นดอก
เบิ่งแม่แม่เราหัว บ่หัวจังได๋เนาะลูกสาวก็
แต่ง่ายก็มาที่
เว้า
เนาะ
มันวิ่งกันบ้านเสียงดัง
โอ
หัวอีกแล้วเนาะ
้ยอังหัวและแม่แล้วก็หัวลูกสาวนี่แหละเนาะเฮ็ดตลกหลาย
นี่ เออ
แล้วเฮาก็ขอโทษขออภัยนำแม่
เว้ยได้เลย เออแม่
ขออภัยเด้อเอฟซี
พี่น้องเอฟ
ขอโทษ
ซีเนาะ
เด้อเพราะว่าน้องก็บ่เคยบ่เคยได้เนาะเราก็ได้
แม่น อืมแล้วก็บ่เคยเข้าห้องน้ำมานะปกติเราก็มีแต่ไปป่า
บ่เข้า เราเข้า น้อยนักเนาะมะนาวเนาะคันเจ้าบ่ไปข้างนอกเจ้าก็บ่ได้เข้าแม่นบ่
บ่จมูกอีนี่เพิ่นไอ้เพิ่นชู
เออ
แม่นี่ชู
แม่นต่างคนต่างว่ากันเนาะ
แต่คิวมาทั้งนอก ขึ้นแหน่ติ๊กติ๊กอยู่ชุบออกออกทั้งใน
มันแน่นในประตูน่ะ
อืมประตูไม้
ทั้งในคือบ่ได้ใช้ว่ะทั้งในแม่คือบ่ได้ใช้กับมาชุบออกมาสองเทื่อสามเทื่อติ๊กติ๊กอยู่
ใครในชู้มาใครในชู้ติ
เออ
เพราะว่าเพิ่นสงสัยนะเพราะว่าทางนอกก็มีก่อนเนาะเพิ่นก็
มีก่อน
อืม
ย้านว่ามีคนแกล้งเพิ่น
ก็แม่นความเราอยู่เนาะยังว่าน้อง <laughs> เก่งแมวอะ
บ่อยากบอกหมูนี่
โยมมาแต่เข้าไปเรา
ฮะ
บ่
ผู้เข้าไปผู้ชายทั้งนอกรถห้องนี่ตายแล้ว
กินแล้วล่ะกินแล้ว
เนาะฮ้อนอยู่ได้อยู่ในติ
แต่บ่น่าเฮ็ดเนาะก่อนทางนอกเฮ็ดเฮ็ดหูดึงก็พอเนาะ
แม่นๆเพราะว่า
อืมบ่บ่เห็น
แม่น
บางเทื่อนี่เราย้านคนมาแกล้งเราแบบ
เอ้าเจอเด็กน้อยนี่เขาเล่นเล่นเล่นหยังรถแม่น้องกำลังเข้าหรือว่าน้องกำลังเข้านี่
เฮ็ดมีอันจับก็พอเนาะ
แม่นถือเกิดว่า
อืม
บ่มีไผนี่ก็เจ้าก็สิอยู่ในห้องน้ำเบิดมื้อแล้ว
แม่นแน่เนาะ <laughs> เออห้องหาไผก็บ่เห็นไผอีกเนาะ
อืม
เนี่ยลุงบอกว่าเพื่อนแม่เขาลูกชายทั้งนอกเลย ดิ้นตายไปมือได้หรอวะ
แม่นแน่เนาะยังบ่มีไผเห็นเด้
บ่เฮ็ดเด้อแบบนั้นเด้อ
เราบ่เฮ็ดดอกเราบ่เฮ็ดดอก
เราบ่เฮ็ดดอกก็ย้านแต่เด็กน้อยหั้นน่ะเนาะสว่าง
แม่น
แม่น
เด็กน้อยเขาคิดว่าเราบ่อยู่ในห้องน้ำเด้เพราะว่าเฮือนเราบ่มีรั้ว
เมื่อเมื่อกี้นี่ก็ว่าแต่เราติแท้เราอยู่แต่เฮือนบ่แม่นบ่แม่นแล้วว่า
โย่เราเพิ่น
เมื่อวาน
ผมได้ยินเพิ่นว่าไปสิการประเด็กนี่ไม่ใช่หรออะไรใคร
อัน
เออ
กูเมียนแบบประเด็ก
<laughs>
เออเพิ่นย้านลูกเพิ่
เต้าเต้ากูพ่ออยู่
โอ
นนั้นว่าขังแม่ไว้แล้วไปเอาปลาเด็กบ่
้ อีบ่
อืม
เออเพิ่นสิไปเอาปลาแดก
เพิ่นมาจากไปเล็กไปเอาประเด็กนี่ไม่เท่าเรามากินกันผมสามโมงเมื่อกิน
อืม
ทางแม่แล้วก็บ่คิดหยังหลายโลดได้เนาะ
<laughs> อย่าได้ขังไว้
ออกบ่ได้ก็คิดโลดแล้วล่ะก็ได้
การนี้หมดเตยพร้อมนะ
คิดว่ายันลูกสาวขังไว้ติ
แม่น อืม
ห้ามกันแบบบ่อยากมากิน
ปลาแดกมะขามบ่ปลาแดกอันน่ะ
บ่อยากกินกับเมี่ยงกับหยังบ่ได้กิน
ประเด็กเพิ่นกินเขาได้เพิ่นมาแต่บ้านมาเตยมือเขามาเพิ่น
มันแซ่บบ่ปลาแดกนั่นน่ะ
อืม
เฮ็ดไปตู
เออปลาแดกตัวใหญ่ๆนะที่ปิ้งโตมันนะ
หามาปิ้งเนาะ
บ่มีนะมาบอกแต่น้อยเนาะ
น้อยแล้วผมนัวปลาเล็กว่าน้าเตยเพิ่นไม่เพิ่น
อืม
เออแซ่บได้เนาะปลาแดกวัน
อืม
น้องเพิ่นมามื้อ
นาเตย ข้อยก็บ่เคยกินปลาแดกวันนาเตย
น่าจะไปเห็นเราจ้ำแล้วเขามีตู้ที่แช่แท้แช่แล้วผมมันน้าเตยมามื้อนั้น
แม่ในเนาะปลาเด็กอะไรแซ่บกันจำกับข้าวกับห้วย
อืม ข้าวฮ้อนเนาะ
ในเด้งต้องนี่
นัวเด้
อืมข้าวฮ้อน
เด้งต้อง
เออกิน
ข้าวหยัง
แซ่บอ
กับปลาเล็ก
คุณ
ยู่แบบนั้น
ปู
เจ้ามือกันสิไปเอาก็ธนาคาร
เออเพิ่นบอกให้ไปเอาบ่
อืม
อืมไปเอาเพื่อนเลย
อืม
มันอยากสะท้อนเนาะมุม
อืม
เจ้าสิไปผู้เดียวบ่คือให้แม่ไปนะ
บ่อยากดี
ไปเดียวก็ได้
ให้น้องเตยไปเอาแล้วเป็นผู้ชายย่างไว
ว่าหลงทาง
เอาไปเอาก็ได้กัน
ไปดิแน่เนาะ เนาะ ว่ามาแต่โบสถ์ว่าไปหันไปนี่โชว์เพื่อนสามเพื่อนไปต้าไปเอาเนาะดินดินหน้าถูกว่าคำจะมาว่ะ
เออไปไปหน้าบ่มื้อนี้นะ
อืม
หัวคนไปหน้า
หลังไปตุ่มตุ่มอยู่ในนี่
ใช่ว่า น้องเตยว่าสิไปต่อยไข่มดแดงต่อยอยู่บ่
หลังไปตุ่มเจ็บเจ็บนี่แก้เลือดออก
เป็น ซิวซิวอันนั้นน่ะ
ซิว ซิวสาว
ตุ่ม
อืม
อาชนะก็มานอนดิบออกดิบเข้าไปหันไปนี่อยู่นอกมัน เข้าในเฮือนผู้อยู่ชมจะม้อยพุ่นว่ะ
<laughs> มาเชียว
อืม
มาเชียวไปต้นพี่เดี๋ยวเชียว
เอ้าเนาะ
แบบไอเลยไอ
ไอ้วะนะ
ไอ้ให้จะตัดออกน้องก็ได้บ่ลูกหล่ะ
ลมออกทั้งลุ่มทั้งเชิงเนาะแล้วก็
โอ้ยน้องเซลก็ได้
อ่าจะสามเมยไอแดง
มีแต่ มีแต่เจ้านะเวลาว่างๆนะเจ้าปัด
ต้องเช็ค
ปัดเดินเทือเดินซ่านแต่ก็มีไม้มีหยังนั่งอยู่ตะลุมตะล่างมันจังบ่ฮ้อน
อืมถ้าแต่เฮือเพิ่นก็มันก็โล่งเนาะ
ทำความสะอาดเด้อแถวตะลุมตะล่างพอห้องน้ำก็แล้วเลย บางเทื่อมันฮ้อนแห้งเฮาก็ลงไปนั่งอยู่ตะล่างบัดนี้
ตู้เย็นก็ได้เนาะปูนทั้งพุ่นเพิ่นก็โต
อืมคักเลยเนาะ
ลมบ่พัดแล้วบัดนี้เนาะ
อืม
พันแทนพัดด้วยบัด
เอ้า
จับสิทัดบัดนี้ติ
อืม คันได้อัดทวนน่ะก็ดีคือกันเนาะ
คักขนาดบัดนี้เนาะ
อืมแม่นอยู่มันฮ้อนเจ็บปืน
ยังทวนเนาะบ่ทันอัด
บัดนี้เพิ่นว่า
แม่นต้องยุ่งกัดได้ลูกเอ้ย
นุ่งไม่หลายนะ
ไหนเนี่ยพูดอยู่เนี่ย
ยุ่งยุ่งได้น้องเช
อืมแม่นอยู่เนาะยุง
แม่นบ่
อ้ากระเป๋างามแท้ผู้เจออยู่ผู้
หลายเนาะ
ไปคือมาให้
เออ
ไทยนะ
อืมกระเป๋าไหน
อืม
ยุ่งในลูกยุ่งไรยุ่งเลย
ยุ่งนะยุ่งนะยุ่งนะตีแน่
ยังอยู่ไหนมาตายไปนะ
อ่ะอ่ะบริจาคไปซะบ่ว่ากันเนาะ
บ่ได้จูดอันนั้นเนาะ
อืมมันจากเลือด
บริจาคเลือดพี่น้องเอ้ยยันยันเข็มเด้
อืม อืม
อืมดีใจนำเด้อห้องน้ำก็แล้วตู้เย็นก็ได้เนาะ
อืม
วันนี้เจ้าก็ ปฏิบัติตามเพิ่นบอก เนาะไปโบสถ์มื้อนี้เพิ่นเว้าหยังแน่เพิ่นสั่งแบบ
เพิ่นว่ามันจะแนวดีเพิ่นว่าน่ะ
อันนี้
อืมเจ้าก็จื้อเอามีแต่แนวดีกะ
อืมจื้ออยู่บ่เพิ่นว่าแนวใด
อยู่อยู่ อยู่เชื่อพระเจ้ามาให้ยาเพิ่นน่ะ
เออ
เออ
ยาแล้วสิตายเพิ่นว่าน่ะ
เอ้า
เอา
เอาเขาได้ออกแล้วตายบ่เชื่อพระเจ้าเด้
เอ้า ทางว่า
เชื่อใกล้สิเช้าสิเช้าออกเขาอีกเพิ่นให้หัวเลย
อื
เอา
ม
อืม
ว่าเขาคือเขาเลย
อืมๆๆเจ้าก็ต้องปฏิบัติตามเพิ่นบอกนั่นแหละ
อืม อืมอืม
อืม
แนวใดมันสิดีสิเซากันเนาะ
อืม
บัด
โดย
ดีเช้าแล้วปัญญาบัดเป็นนี่บัดเขาอีกเพิ่นเบ้า
เฮาก็บ่ย้าเฮาก็เข้า
อืม เฮาก็เข้าตลอดนั่นแหละเนาะมึงยุ่งเนาะเนาะได้เนาะ
อืม
อืมๆนั่นแหละเนาะทางเฮาก็สิได้เมื่อแหละบัดนี้จ้ะ ก็มาดีใจนำน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะมัน
แม่น
อืมเจ้าก็ดีใจอยู่ว่าเห็นชุกข่อยมานี่
ดีใจอยู่
เย็นว่าสิเล่นลี่ดอก
เราบ่ได้
บ่แม่นติ
เป็นดีนอนนอน
ให้มา
เพิ่นเซาแล่นแล้วทุกมื้อนี้
เชือกไปแล้วหนึ่ง
อ่า
บ่แล้วลี่ในเฮือนนั่นแหละ
เป็นเป็นจะมาบ่เป็น
ไป
มาบ่ซะซะพ่อก็
เขาบ่ได้มา
เอามาบ่บ่ได้มาเนาะ
เขาบ่ได้มาข่อย
อืมบ่ได้มา
ข่อยอยู่ในเฮือนบุญ
จะฝันเห็นบ่
ต้มก็ต้มกับ
จะฝันไหม
บ่คือว่าเสียที่นี่เอื่นๆนอนต่ออีก
บ่บ่ได้มา
นอนอยู่ไสอะนะ
อืม
ในเฮือน
จะ
เออ
บ่ได้มาเรา
ฝันฉัน
ฝันฝัน
ฝัน
อ่านที่แม่คิดเอ้ยว่าจนฝันอันนี้
คิดฮอดอยู่บ่
มีแฟนชื่อไผ
เพิ่นโซ
เออซิมเบิ่งแซ่บบ่นี่เจ้านี่นะ
จะมักหั้นแหละ
แซ่บแม่น
อืม
คือว่าแล้วบักโม
มันม่วนก็แซ่บไปได้
หึ
เราขางใหม่คำว่าขางใหม่แซ่บอยู่
มาม่วนนั่นบ่
อืมเราค้างใหม่หั้นแหละ
เราขางใหม่
อืมคันว่ามันบ่นั่นก็ค้างอีกเด้อ
ไปถ้าทางเอื้อยสิได้เมื่อเนาะเฮาก็เนาะ
แม่น
แม่นถือว่าค่ำเลยเนาะ
อืมๆไป ค่ำแล้วนะเอ้ย
ปัดโธ่
อืมๆ
นี่กินข้าว
อ่าสบายด
สบายดี
แลง
ีจ้ะ
เด้อล่ะเด้ออ่ะ
บูดกินเริ่มพลอย
หืม
บูดกินพลอยค่ะคือ
กระ
โอ
อืมอืม
กระดูกไก่ก็กินโลด
้
โอเคอ่ะสบายดีจ้ะ
เพิ่นว่ามันพลอย
เอาสว่าง
อืมๆสบายดี
เออ
กัน
ล่ะ
สบายดีเด้
จบคลิปพร้อมกับน้อง
สบายดีมะนาว
อเนาะ
มะนาว
เด้อ
โดยโดยโดย
เนาะพ่อพี่น้อง
กะทางฝาเฮือนเพิ่นก็แอ้มแล้วก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางแอ่งอุแอ่งน้ำของเพิ่นเนาะแต่ว่าทางน้องเต้าเพิ่นก็สิอาบอยู่บ่อนนี้นะเพราะว่าเพิ่นขี้คร้านหิ้วน้ำเข้าห้องน้ำเพิ่นว่าเนาะ อาบนี่ก็สะดวกสบายคือเก่าเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นง้อยเสาอาบเนาะเพราะว่าบ้านเฮาก็สิอาบ แบบว่าใส่ผ้าถุงเคียนเอิกอาบก็บ่อายดอกเนาะพี่น้องเพราะว่าทางบ้านเฮาเพิ่นก็อาบแบบนี้เนาะ แต่ว่าบ้านอื่นเมืองไกลที่เพิ่นมีห้องน้ำแล้วเพิ่นก็บ่อาบแบบนั้นแล้วเนาะแต่ว่าตามบ้านนอกบ้านนาตามชนบทก็ยังใช้แบบนั้นอยู่ ก็ทางแห่ทางซ้ายเพิ่นก็ยังเหลืออยู่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เด้อสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวบุญหลายแหน่เด้อและที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้อง โอเคสำหรับคลิปนี้ ทางสาวบุญหลายจะขอจบคลิปไปก่อนแล้วก็พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี